แซลมอนภูเขาไฟครับราดพริกฉ่ำๆแบบนี้เลยครับทุกคนอื้อหือ โอ้ตาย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 น่ากินมาก ราดลงไปให้หมดเลยครับ โอ้ทุกคนต้องช่วยน้องแซลมอนขึ้นมาจากน้ำปลาร้า <laughs> คือแบบว่าพริกเยอะมากมาเรามากินกันเลยครับ แซ่บๆเลยนะทุกคนเมนูนี้กี้เคยทำตั้งแต่แรกๆที่เคยทำคลิปมาเลยครับอร่อยทุกคนเพิ่งได้ทำอีกเนี่ยเอาน้ำปลาร้ามาราดอ่ะ อืม อร่อยมาก กระเทียมหยกครับ นัวมากเดี๋ยววันหลังจะแบบให้สูตรไปทุกคนทำน้ำแบบ เข้มข้นเข้มข้นแบบนี้ เอาราดลงไป อืม อืม แซลมอนดีมากอร่อย น้ำปลาร้ามากินกับแซลมอนนี่มันเข้ากันนะทุกคน สาหร่ายด้วยก็ได้ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับ คอมบิเนชัน <laughs> ของหลากหลายชนชาติ อืม Radish มะเขือเทศราชินีครับ อร่อยครับ แซ่บแซ่บ แบบนี้มันเหมือนจะเผ็ด แต่มันก็เผ็ดแหละครับแต่มันไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นเพราะว่าเรามาราดเราไม่ได้เอาไปตำลงไป โอ้ สองชิ้น ว้าว อืม วันนี้มีทั้งแซลมอนเผาเทาเทาครับ แล้วก็แซลมอน นอร์เวย์ ถ้าเทราเนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับเขาสีเขาจะสดกว่าทุกคน อืม บางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่แซลมอนมันคือปลาเท้าเอออ่ะแล้วแต่เลยครับอ่าแล้วแต่ใครจะเรียกเลย แต่ปลาเท้านี่แพงกว่าปลาแซลมอนอีกนะ เท้านี่กิโลละพันสี่ครับอืมส่วนแซลมอนกิโลละเก้าร้อย ได้มาจากแมคโครอ่ะ สาขาที่กี้ไปครับเขาจะมี ปลาสดๆเลยนะอืมแล้วก็แบ่งขายครับ อร่อย เอาถ้วยมาลอง <laughs> กระเทียมหยกอร่อยเนอะทุกคน กี้ติดกินกระเทียมหยกแล้วเนี่ย อืม เผ็ด แต่อร่อยมาก ราดปลาร้าลงไปฉ่ำๆอู้ อื้อหือ ที่สุดเลย วาซาบิตึงๆขึ้นจมูก ลงกับน้ำปลาร้า ใช้มือไม่ได้นะครับ แดงฉานขนาดนี้ <laughs> พริกประมาณสัก พริกแห้งพริกสด เยอะมากอะทุกคน แต่มันสะใจมากครับ มาเดี๋ยวปิดท้ายด้วยนี่เดี๋ยวที่เหลือกี้ขอไป ไลฟ์ทานต่อนะครับ แซ่บๆอืมอันนี้เป็นพุงปลาครับ คำนี้ขอฉ่ำๆหน่อยนะ วาซาบินะ ราดน้ำปลาร้าฉ่ำๆฉ่ำๆ อืม อืม สุดๆ อู้เผ็ดครับทุกคนอ่ะเอาละครับทุกคนวันนี้กี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราเดินต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่าง